โจอเหลือไนโกนล,ลูกวันพัดรวามตั้งในค่ะตอนนาการค่ะโหลาดวา่ายิงเฮตยิงหลีพอเล่งแม่เล่งก็ห้าเขานนำทนนะฮะขิงไนอะนาการเตลีขึ้นติกต๊กๆอ่หาหลีอาอหลีทั้งเย่าตีหลำรองนะฮะออกเจอมีเจอเคยไลน,นาการเขานะขิงไน ก underground, underground. ็ส hm ังวาลายนะก็เตะไหลไยลย่อก็ไหลย่อก็เตะเข้มลีเลยสเก่ามันตะเขมลีเต้ๆนะครับตอนการเงินค่ะเฮาฟังไว้พอง้าตาออกมีย่อยย้อยย่ำย่ำหน้ำไว้เตๆค่ะตาอะไรก็มีเขามาหนำทวนยา่เขาอ่ะกว้ยอ่ำไรมีกิ้งเงินขาดมือนั่นบองว่า ซุดหนองจองจันจันนาก็ถึงลังอยู่ค่ะตอนไปอยู่ลีืเฮาฟังสติในลองของการว่วนน้ำกว่าฮัางกลวครับว่วนกว่าห้างกลวยย่กว่ว่วนน้ำว่วนเพิ่มมีติเจือว่วนกว่าทิชทิชว่วนยอก่าว่วนแทงลองหนึ่งย่อกซับแทงลองหนึ่งให้ไหนก้อนนั้นก็ว่วนน้ำคำเจอ ลาดเพออ่ำไรก็มีตั้งนำค่ะอันสุ่มมุกไฟอันสุ่มไว้อยู่นะขางอกไะเมื่อประตัดลอยหลงมาติ้งไว้ข้ขางอกก่อนเนาะกล้วยตีเตี่ยวสูเจ้าหลัวไล่นอนลับปันอิมอ่มๆค่ะอ๋อตอนตั้งหักค่ะก้นมีกูผู้ซึกอิมอ่มๆเม,มื่อเมื่อจอมปัญหาเก่าๆจึงแก่ฤิดอ่ำไรกล้วยตีเฮ็ดไรนั่นไง เป็นหลูย้อมหับมันครับยอมมันก็เต่เดดลีกุ้ยนะครับโคนดรอเดียวครับยุ่มไรหมานแมนนักขิงในกอบมีกนลมาเหอะอวันเย้า่ะตอนสีกัมเกลนในลูกเหลือในหลูใกล้ใกล้สายเป็นอันเป็นสีมน ในตั้งสีก่อสีก็จะเป็นควัานรีตอนตาโตสุเจ้าขาอ,อตอนการกำเก่วถูกลีเลยมีน้ำหอมหาถดจอยกำเกิวหนคาอตอนปันสติอย่าลืมว่าการต้วปีต่างเจ็ดลูกวันในในตอนต่างก้นตั้งนำ้ำาอ่ำจะก,ก็แล้วก็นหนึ่ง พอสังเขาหู้แคบแคบหมานเมียน,นเอาลีลีจแจงเร่งเหมือนตาหันตาตัวเฮาหัางคอในกับสุเขา้าม่าใคนเปิ้ลใจแถมอยู่ค่ะเจ้าหือก็ฝากพี่น้องเขาจอยกันติ๊กไล่ติ๊กเชฟปนอาจารย์นิดนึงก็จะย้อนขอบสัอย่านำค่ะนแะต่เป็นแห่งเจอปนอาจารย์นั้นเฮ็ดสุบกว่าแทงเข้ายาวตีลำร้องสังป้าใจเขาจู้ด้วยปีต่างกาล่ากับสุเข้ามาได้ตีไม้ฟงศูนย์หกห้าหกหกเก้าเก้าสามหกสามขาอ๋อซ้ำนัก้กคำหนึ่งค่ะ 0 6 5 6 6ห9 3 6 3เกเกสสในเขาเงาตุ้งตนตากวนเจ็ดลูกวันกูเลินเดินอาจารย์แล้วลงไววปันเต็มเต็มทนทนเยาวขาอ๋อลงปันเจ็มดตั้งเจ็ดลูกวันเยาวขาสังวาตอัวเหลียวไหลด้วยหันเงาตุ้งหัวในไห้อยู่ในจึงขึ้นสืบเด็กเข้ามาด้วยแทงในเพจอาจารย์ในไหเขาเมื่อไหอาจารย์ย้อนขึ้นยังไววกันได้ก่อนขาทบหญ้ากันแทงมือนเะงาตุ้งหัวนะ มานแม่นาหาเฮาก็สละตื่นหลีมืองไทยมสูงค